พร้อม enjoy กันหรือยัง กับงานเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวจังหวัดพังงา 15-17 ธันวาคมนี้ เที่ยวพังงาสไตล์ Dive to the Nature ดำดิ่งกับจุดหมายโลกใต้ทะเลอันดามัน ภูเขา ลำธาร น้ำตก สุขใจกับการแสดงศิลปวัฒนธรรม และสินค้าชุมชน พร้อมอิ่มท้องกับอาหารเมนูเด็ดจากโรงแรมดัง พิเศษสุดๆ ร่วมลุ้นส่งกำลังใจกับการแข่งขันบาร์เทนเดอร์ การประกวดมิสอันดามัน และทูตน้อยท่องเที่ยว ปิดท้าย Enjoy ทุกค่ำคืนกับวงดนตรีชื่อดัง Instinct ดีเจราด ดีเจซิลิกซ์ X ยูกิ มาดำดิ่ง Dive to the Nature เปิดเทศกาลท่องเที่ยวจังหวัดพังงา ณ เขาหลักปาร์ค จุดพักผ่อนท่องเที่ยวใหม่ของพังงา 15-17 ธันวาคมนี้ พังงา Enjoy it all.